หลังจากที่มีการร้องเรียนการแสดงคอนเสิร์ต บิ๊กเมาน์เท่น Music Festival ในวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ สนามกอล์ฟดิโอเชียนเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาว่า ไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงาน ทำให้เกิดความแออัดของผู้เข้าชม รวมทั้งผู้เข้าร่วมงานไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย และตะโกนร่วมร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาครับ นอกจากนี้ผู้จัดการแสดงคอนเสิร์ตไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ที่เสนอต่อจังหวัดนครราชสีมาที่ประชุมจึงมีมติเสนอให้ยุติการแสดงคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เท่นยังเหลืออีกการแสดงอีกหนึ่งวันในวันนี้ครับ จากนั้นนายวิเชียรจันทรโณชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มีคำสั่งปิดสนามกอล์ฟดิโอเชียนเขาใหญ่อำเภอปากช่อง ในการจัดคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เท่น Music Festival ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมถึงวันที่ 14 ธันวาคมเวลา 14 นาฬิกา โดยเนื่องจากเป็นกรณีเร่งด่วน หากปล่อยให้เนิ่นนานไปก็จะก่อให้เกิดผลเสียหายอย่างร้ายแรงแก่สาธารณสุขหรือกระทบต่อผลประโยชน์ของสาธารณะ จึงไม่อนุญาตให้คู่กรณีนะครับใช้สิทธิโต้แย้งตามมาตรา 30 วรรค 2 วงเล็บ 3 แห่งพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุก 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ส่วนบรรยากาศหน้างานเพราะว่ามีประชาชนทยอยเดินทางไปร่วมงานมหกรรมคอนเสิร์ตเป็นจำนวนมากถึงแม้จะมีคำสั่งปิดแล้วก็ตาม โดยในงานมีการวัดอุณหภูมิและป้ายเตือนให้ผู้เข้าร่วมงานสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดครับ ขณะที่ด้านหน้าเวทีคอนเสิร์ตทีมงานนำเชือกตีเส้น เพื่อให้เว้นระยะห่างทางสังคม จากนั้นในช่วงเย็นเวทีคอนเสิร์ตได้เปิด และมีวงดนตรีขึ้นเล่นแล้วครับ โดยมีแฟนเพลงปักหลักและเฝ้ารอติดตามกันเป็นจำนวนมากเช่นกัน และล่าสุดวันนี้ครับเวลา 17:20 น.ที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครราชสีมาได้พิจารณาคำร้องอุทธรณ์ของผู้จัดงานแสดงคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เท่นแล้ว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ยืนยันคำสั่งการยกเลิกการจัดคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เท่นเช่นเดิมครับ